วันนี้ยาย่าพาชมรถอีโคคาร์หลายรุ่นหลายแบรนด์ ใช้เงิน 1,000 บาท จบครบหมดทุกอย่างที่ซันออโต้จ้า มาพบกับคันนี้เลยค่ะ MG 3 ตัว All New 1.5 ตัว V มีสลูปด้วยนะคะ ปี 2019 เลย ไมล์วิ่งอยู่ 20,000 กว่าเองจ้า ราคาผ่อนเริ่มต้นที่ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 6,798 บาท เฮียซันให้กับฟรี 2 เดือนซันออโต้ช่วยจ่าย 2,000 บาท 5 เดือน คันนี้จะเหลือผ่อนต่อเดือนเพียง 4,798 บาทจ้า แถมยังได้ยางใหม่ด้วยนะจ๊ะ มาพบกับอีกคันหนึ่งเลยจ้า คันนี้เป็นมิตซูบิชิ มิราจนะคะโฉม Dynamic Shield 1.2 ตัว GLX ปี 2020 เลยค่ะ แล้วก็ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 6,419 บาท เฮียซันให้กับฟรี 2 เดือนซันออโต้ช่วยจ่าย 2,000 บาท ยาวนาน 5 เดือนค่ะ คันนี้จะเหลือผ่อนต่อเดือนเพียง 4,419 บาท แถมได้โปรล้อใหม่ยางใหม่ด้วยจ้า มาพบกับคันนี้คันหนึ่งเลยจ้า Suzuki Swift ตัว All New 1.2 ตัว GL ค่ะ ปี 2019 ไมล์วิ่ง 40,000 เท่านั้นจ้าผ่อนต่อเดือนเพียง 7,935 บาท เฮียซันให้กับฟรี 2 เดือนซันออโต้ช่วยจ่าย 2,000 บาท 5 เดือน คันนี้จะเหลือผ่อนต่อเดือนเพียง 5,935 บาทจ้า และที่สำคัญยังได้โปรล้อใหม่ยางใหม่ด้วยจ้า พบกับอีกแบรนด์หนึ่งเลยค่ะ Honda Jazz GK โฉม Minor Change 1.5 ตัว S ปี 2018 ราคาผ่อนอยู่ที่ 9,260 บาท และที่สำคัญได้กับฟรี 2 เดือนซันออโต้ช่วยจ่าย 2,000 บาท 5 เดือนค่ะ คันนี้จะเหลือผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 7,260 บาทเท่านั้นจ้า และแถมยังได้โปรยางใหม่อีกนะจ๊ะ Toyota Vios Gen 3 เกียร์ 4 สปีด ปี 2014 ราคาผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 6,636 บาท เฮียซันให้กับฟรี 2 เดือนซันออโต้ช่วยจ่าย 2,000 บาท 5 เดือน คันนี้จะเหลือผ่อนต่อเดือนเพียง 4,636 บาทจ้า แถมยังได้โปรยางใหม่ล้อใหม่ด้วยนะจ๊ะนิสสันอเมร่าโฉม Minor Change นะคะ ตัว Sportech 1.2 ตัว E นะคะ ปี 2018 ไมล์วิ่งแค่ 50,000 กว่า ราคาผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 6,419 บาทเฮียซันให้กับฟรี 2 เดือนซันออโต้ช่วยจ่าย 2,000 บาท 5 เดือน คันนี้จะเหลือผ่อนต่อเดือน 4,419 บาท แถมยังได้ยางใหม่กันอีกจ้า เป็นมิตซูบิชิแอททาดนะคะโฉม Minor Change 1.2 ตัว GLX ปี 2018 ค่ะ คุณลูกค้า ไมล์วิ่ง 60,000 กว่าเองค่ะ ผ่อนต่อเดือนเพียง 6,230 บาทเฮียซันให้ขับฟรี 2 เดือนซันออโต้ช่วยจ่าย 2,000 บาท 5 เดือน คันนี้จะเหลือผ่อนต่อเดือนเพียง 4,230 บาท แถมยังได้ล้อใหม่ยางใหม่ไปด้วยนะจ๊ะ คันนี้เป็น Honda City นะคะโฉม Minor Change 1.5 ตัว V พัดนะคะ คุณลูกค้า ปี 2017 ไมล์วิ่งแค่ 50,000 เองผ่อนต่อเดือน 9,071 บาทเท่านั้นค่ะ เฮียซันให้ขับฟรี 2 เดือนซันออโต้ช่วยจ่าย 2,000 บาท 5 เดือน คันนี้จะเหลือผ่อนต่อเดือนเพียง 7,071 บาทเท่านั้นจ้า มาพบกันอีกคันหนึ่งเลยค่ะ คันนี้เป็น Suzuki Ciaz ตัว All New ปี 2020 ไมล์วิ่งอยู่ 60,000 กว่าเองค่ะ ราคาผ่อนอยู่ที่ 7,448 บาท เฮียซันให้ขับฟรี 2 เดือนซันออโต้ช่วยจ่าย 2,000 บาท 5 เดือน คันนี้จะเหลือผ่อนต่อเดือนเพียง 5,448 บาทจ้า แถมยังได้ล้อใหม่ยางใหม่อีกนะจ้า คุณลูกค้าค่ะใครที่อยากได้รถไว้ใช้สักคันหนึ่งช่วงสงกรานต์นี้มีรถกลับบ้านหรือยัง ถ้ายังไม่มีคิดถึงซันออโต้เลยนะคะ โปรใหญ่แห่งปีก็ยังอยู่กับเราอยู่นะคะ ซื้อรถยังไงไม่ให้โดนหลอก ซื้อรถยังไงแบบจริงใจ จัดไฟแนนซ์ที่ไหน จัดผ่านไวต้องที่ซันออโต้นะคะ คัดรถด้วยผู้มีประสบการณ์ 25 ปี คัดเอง ปล่อยรถเองต้องที่ซันออโต้นะคะ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับที่ซันออโต้จ้า